ยืดตัวตรง ใครเห็น happy โว้ย กิน เอ้ย มาก่อน คิน หมูอ้วน คิน คิน
คินครับ เดินเดินเดิน
หน้าหาม้า ระวังหัวโขก เสร็จแล้ว นู่นได้แล้วนู่นแยกน้ำจิ้มไปเลยป้า ไป บ๊ายบาย